เรา
สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับผู้วันนี้เราอยู่ช่องโดนโดนเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ลมแรงมากเลยครับตอนนี้เรากำลังไปอีกฝั่งหนึ่งของสงขลาแล้วครับ
เรานั่งอยู่บนแพใช่ไหมตอนนี้เราอยู่บนแพนะ
แปรครับ
พอรีบกลับไปเร็วเร็ว
เพื่อนเพื่อน
เร็ว
เพื่อนเพื่อน พี่พี่น้องๆตอนนี้เราอยู่บนแพนะ
ผู้ไม่ถึงมากนี่นะครับตอนนี้ใกล้จะถึงเกาะแล้ว
แพขนานยนต์แล้วรถเราก็จอดอยู่ตรงนั้น
เราใกล้จะถึงเกาะแล้วข้างหน้าเรา
โอ้ไป
ยังมีเวลาตอนนี้เราอยู่ข้างบนนะ เราจะไปสงขลา
ครับ
ซึ่งต้องนั่งเรือข้ามระหว่างสิงหานครไปสงขลาต้องนั่งเรือไปนะ เป็นเรือเฟอร์รี่นี่ลำใหญ่เลย แล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปจอดตรงนู้น แต่เราต้องรีบลงมาแล้วแหละอ่ะลงไปแล้วพี่วันลูก
ไปลงไปเลย
เราต้องลงไปที่รถเร็วไปเร็ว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  นี่มีบันไดด้วย
บันไดปลด เสียงตายมากเลยลงบันไดอ่ะ
ไม่รู้จะตัวอะไร
เอาไปเลยไปที่รถกันเร็ว ไปเร็ว อ๋อถึงมาถึงรถแล้วโอเค
นี่ ถึงรถแล้ว
ปิดคลิปได้
คลิปได้ ติดตามด้วยนะครับ
อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามพวกเราด้วยนะครับ
จริงครับ
กับผม
อ
บ๊าย
ี
ยี่
บาย
บาย